จุดเด่นของที่ร้านพี่นะคะ 1 เลยเนี่ยคือความคุ้มค่า 2 คือความหลากหลาย คือเรามีตัวเลือกมี choice ให้เขาเยอะ ร้านสตางค์นะคะมี 700 กว่าเมนูนะคะ เริ่มต้นที่หลัก 10 เท่านั้นค่ะ คือราคาอาจจะเป็นราคาทั่วไปเนาะ แต่ว่าเวลาไซส์ที่มาเสิร์ฟเนี่ยมันใหญ่ และอีกอย่างหนึ่งวัตถุดิบที่เราเลือกเราใช้เป็นของสดทั้งหมด สวัสดีค่ะ ชื่อพีทนะคะ เจ้าของร้านสตางค์เครปคอฟฟี่สมูทตี้จังหวัดอยุธยาค่ะ ร้านสตางค์นะคะ เปิดเมื่อประมาณ 10 กว่าปีที่แล้วนะคะ ก็เปิดเป็นร้านเล็กๆเนี่ยแหละค่ะ สมัยก่อน 10 กว่าปีที่แล้วเนี่ยเครปวิปครีมเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันแปลกเนาะ ก็เอามาขายที่อยุธยา ซึ่งมันแปลกแต่ว่าคนก็ให้ความสนใจเยอะค่ะ ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของร้านสตางค์ตั้งแต่นั้นมา ก็คือเหมือนสมัยก่อนพี่เรียนมหาวิทยาลัยเรียนรามเนาะ แล้วก็ไปแบบมันก็จะมีเครปญี่ปุ่นที่เป็นซุ้มมาก่อนเนี่ยเข้ามาขาย ก็ไปแวะทาน ก็คือชอบตั้งแต่นั้นมา แล้วเราก็จดจำรสชาติที่เราชอบตั้งแต่นั้นมา พอเราจะมาเปิดร้านของเราเองอะค่ะ พี่ก็ไปศึกษาเกี่ยวกับพวก food science แล้วก็ปรับเปลี่ยนทำจนเราได้ texture แป้งที่เหนียวนุ่มตามที่เราชอบ เมนู signature ที่ร้านตอนนี้นะคะ ก็คือจะมีกุ้งเผาค่ะ เสิร์ฟคู่กับข้าวผัดมันกุ้งแม่น้ำค่ะ อันนี้จะเป็นตัวที่ลูกค้าสั่งเยอะมาก เพราะว่าข้าวผัดมันกุ้งเราค่อนข้างหอมกุ้งมันกุ้งแม่น้ำแล้วพอทานคู่กับกุ้งแม่น้ำแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยมากเลยค่ะ แล้วตอนนี้ที่ขายดีมากเลยจะเป็นสปาเกตตี้พริกแห้งเบคอน ตัวนี้ก็จะจัดจ้านในเรื่องของรสชาติ แล้วก็ในเรื่องของเส้นที่เหนียวนุ่ม พิซซ่าของเรานะคะ ที่ขายดีมากเลยตอนนี้จะเป็นพิซซ่า mac cheese พิซซ่า mac cheese เนี่ยค่ะก็จะไม่มีท็อปปิ้งเนาะก็จะเป็นชีสล้วนตอนนี้ก็คือขายดีที่สุดในตอนนี้ แล้วก็ตัวที่2เนี่ยก็คือจะเป็นพิซซ่าซีฟู้ดซีฟู้ดเนี่ยเขาจะมีหน้าท็อปปิ้งถ้าลูกค้าอยาก add ชีสเพิ่มเนี่ยก็คือสามารถแจ้งได้เลยว่าเพิ่มชีสนะคะผักโขมอบชีสนะคะเป็นเมนู basic มากแต่ว่าเป็นเมนูที่ออกเยอะมากเลยค่ะ จริงๆเนี่ยอยาก proud present มากเลยนะ ก็คือตัวเครปในภาพเนี่ยนะคะ จะเป็นเครป double ชาเขียว ทุกอย่างจะเป็นมัทฉะชาเขียวหมดเลย แล้วก็ท็อปปิ้งด้วยถั่วด้วยแปะก๊วยต่างๆ แบบนี้มันก็จะกินแล้วมันก็จะเข้ากันสำหรับสายชาเขียว ส่วนอีกจานหนึ่งนะคะ จะเป็นเครป double ชาไทยซอส dark choc ตัวนี้จะเป็น two-tone ค่ะ ก็จะได้อีกรสชาติหนึ่งสำหรับคนที่อยากทานแบบหลากหลาย ซุปเปอร์วิปครีมถ้วยนี้นะคะ จะเป็นแบบวิปครีมล้วนๆเลยสำหรับสาวกคนชอบทานวิปครีม เมนูน้ำปั่นของที่ร้านนะคะ ตัวที่อยากจะ present เลยตอนนี้ก็จะเป็นเมนูน้ำปั่นที่เป็นเมนูพริกเกลือค่ะ จะมีสตรอเบอรี่พริกเกลือ สับปะรดพริกเกลือนะคะ แล้วก็จะมีฝรั่งบ๊วยพริกเกลือ โปรโมชั่นของร้านสตางค์นะคะ ในทุกๆเดือนเราจะมีแจกแก้วนะคะ ทานครบ 300 บาทนะคะ รับฟรีแก้ว 1 ใบนะคะ เราจะมีคอลเลกชันเป็นเดือนนะคะ กับเป็นเทศกาลของเดือนพฤศจิกายนนะคะ ก็จะมีคอลเลกชันลอยกระทงค่ะ ร้านสตางค์นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนนเรศวรนะคะ ใจกลางเกาะเมืองอยุธยาเลยค่ะ ที่ร้านนะคะ เปิดตั้งแต่ 11 โมงค่ะ จนถึง 3 ทุ่มครึ่ง ครัวปิด 3 ทุ่มค่ะ เปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์ หยุดทุกวันจันทร์นะคะ เบอร์โทรศัพท์ที่ร้านนะคะ 0626565965 ช่องทางการติดต่อ Facebook นะคะ ชื่อร้านสตางค์เครปคอฟฟี่สมูทตี้ภาษาไทยเลยค่ะ